เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอด
ยอด
แสดงว่าของมันเข้า
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามันอินมันอินอืม
มันอินมันอินแล้ว ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนะ รอบนี้จะไม่ธรรมดา
ใช่
คนมันจะเยอะมากกว่านี้
ใช่
แค่นี้ยังล้นเลยอ่ะ คิดดูแล้วกันใครครับพม่ากัมพูชา
อืม
กัมพูชา เออ กัมพูชา นี่แค่กัมพูชานะ แล้วเราเป็นคนไทยเจ้าของประเทศอ่ะ เราจะอยู่เฉยนะเก๋เนาะฝากไว้แค่นี้ละพี่เออสู้ๆสองคนผัวเมีย
โอ้
สุดยอด
เออ
ยเฮ้ยเฮ้ย
และเรา และเราทำคู่กันนะ
เออ
มันเก่งกันคนละอย่างไงแต่มันไปด้วยกันได้เอ่
เออ ใช
อ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นพี่เอ๋อะคนเก่งนะ
ใช่พี่เอกเก่ง
และพี่นางอ่ะ เป็นคนการเงิน แต่ว่าพี่เอ๋เนี่ยเป็นผู้นำแน่นอน
โอ้
เออ ผมมองไว้แล้ว
เขาดูไว้ด้วยนะ
อ่า เพราะว่าพี่เอ๋ขึ้นเวทีปุ๊บร้องไห้เนี่ย พี่เอ๋จะต้องอยู่ในใจแล้วว่า เออ มันเรื่องจริงว่ะ เออ เรื่องเนี้ย ผมเห็นลูกทีมผมร้องไห้ แล้วพอลงจากเวทีมา ผมก็มองนะผมเป็นตาผมทำอะไรไม่ได้นะเออ แต่ก็ร้องไห้ตามอ่ะ แต่ว่าเอ้ยมันเป็นอะไรวะ โอ้ยสุดยอดจริง ๆ อยากจะลงไปกอดเลย เออ แต่เขาบอกว่าถ้าโอไปเดี๋ยว ไม่เก่งใช่ไหมเออ ก็ปล่อยให้ร้องไปก่อน
อะไรวะ เป้าหมายค่ะพี่เจมส์
เป้าหมายผมก็น่าจะ น่าจะเป็นเพชรสิ้นปีนี่แหละเออ
ว้าย
สุดยอด
ไม่ธรรมดา
เอาให้มันจริง ๆ เอาให้มันจริง
นะ เราคิดว่าเพื่อนเราทำได้ไหมคะ
ทำได้
ทำได้ถ้าทำได้ให้กำลังใจพร้อมกันสามสี่
คุณทำได้คุณทำได้
โอ้เย้จัดไปพี่
ๆอ่าผมทำได้ ผมทำได้ ผมทำได้ โอ้เย
โอ้ยเอาจับเบอร์จับเบอร์เอ้ยท่านไดมอนด์ท่านไดมอนด์เออ
เฮ้ย
เออ ไม่ธรรมดานะคะ โอเค